ว่าจะไหน
ครับ FC เราก็มาตามข่าวใน FC นะ
ไหนเรื่องอะไรนะจอดเรื่องอะไร
เดี๋ยวเราแวะ จอดร้านค้านี่ก่อนเราไปถามเนาะ
เออ
ว่าบ้านกุศกอยหมู่7ไปทางไหน
เรื่องอะไรนะ
สวัสดีครับผม อันบ้านกุศกอยหมู่7อยู่ทางใดครับ
บ่แม่นใกล้ผมบ่ค่อยก็บ่ได้อยู่นี่โดนนะค่อยก็บ่ค่อยฮู้นะ
บ่ ตรงไปอีกจังน้อยเนาะเดี๋ยวไปถามอยู่พุ่นอีกเนาะ
ไปลองถามเบิ่งข้างล่างเด้อนี่หมู่17ทางนี้น่ะ
อันนี้หมู่17บ่
แม่น
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆ ครับ ไปตามข่าวใน FC พอดีว่ามีข่าว ออก
ไม่ใช่มีข่าวเพื่อนเขาแชร์ใน Facebook
ทีวี พอดีว่ามีข่าวออกทีวีใน FC ว่ามี16ชีวิตนะครับ อยู่ แบบยันแบบรันทดนะ FC 16ชีวิต นะครับอยู่แบบรันทดนะเราก็พาพี่บ่าวนะแล้วก็นำเสื้อผ้าเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เรานำเสื้อผ้าแล้วก็ขนม
ครับ
นะครับเสื้อผ้าเด็กใน FC
ครับผม
เตรียมนำไปมอบให้หลังจากที่เห็นข่าวนะ FC
ลูกของเกินเลน
นะครับ16ชีวิตนะพี่น้องปล่อยอยู่อย่างรันทดนะครับเห็นออกข่าว นะครับก็เราก็เลยว่าจะมาดูซะหน่อยนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆบ้านเรา นะห่างจากบ้านผมก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะ FC ประมาณสัก 6-7 กิโลได้นะ FC เราก็เลยว่ามาตามข่าวเห็นในทีวีออกนะ ว่า16ชีวิตเนี่ยอยู่อย่างรันทดใน FC นะครับ ก็เลยว่าจะตามหาบ้านกุศกอยหมู่7ใน FC นะครับ เห็นแล้วก็เลยน่าสงสารพี่น้อง วันนี้เราก็เลย ยังไม่ได้ไปทำภารกิจสำคัญที่เราได้รับนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ดูอาการแม่ดีขึ้นช่วงเย็นผมก็มาตามข่าวนี้เลยใน FC เดี๋ยวอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะข่าวดีนะจะเอาไปมอบให้กับ คุณลุง แล้วก็คุณตาคุณยาย นะ ขออนุญาตมาตามข่าวนี้ก่อนนะ FC ตอนนี้เราน่าจะอยู่แถวๆหมู่เท่าไหร่แล้วนี่
ตัวซ้ายไปตัวลงทันลงไปหาอ้างมันเหรอวะน่าคนเลย
เนาะก็ไปสกี้แต่แอมเฮา
อืม มีลงหาอ้าง
แต่แฮบเลือกไว้ แฮบเลือกอะไรไว้กว่านะลุมขนาดเป็นยังไง
หลุมเยอะเนาะแถวนี้
นี่อยู่ไกลนะอยู่ไกลอยู่นี่แค่สูสิบอาชีพนี่
แฮบเลือกอะไรมา
บ้านกุศกอยหมู่7อยู่ใส่เนาะพี่น้องเอ้ย
อะไร คิดว่าหมู่17คิดว่า
นี่ทำราคาก่อน
เดี๋ยวแวะทำ
ให้ตอบเลือกตามราได้ไหมไหนเลือกราคาได้ไหม
เดี๋ยวถามร้านค้าก่อน ให้ถามอ่ะ ถามหน่อย
นางอับเรื่องเรื่องน้ำหมู่7อติมาฮะ ในหมู่7ฮะ
หมอแดงที่ไปเออ
เหมาะดงที่ไปเอิด16นะทีละ
เบียร์เละบ้านกุศกอย
ฮะเอิดน้องพื้อฮะ
เออจึงมาน้ำเผือ
เอิดชูเหมาะน้องพื้อฮะ
ตือพัดอ่ะ อ่ะมามีแต่ไหนมันมีเนาะ
ไม่มีฮะ
เปิดเปิดเปิด
เปิดเรือฟัก
เขาเอวเท่า
เออ
ถ่ายคลิปเลยลง YouTube เลย
เวลาเอ้ยล้นข้าวล่ะเจอเอ้ยเปอะช่วยเรืออะไรนะ
เออเป็นพอเป็นไงพอเป็น
อะไรอ่ะสรุปจะอัดคกน้องพื้อฮะ น้องบัว
น้องบัว
ไม่น้องบัวนะ เออมาบ้านเราที่ตรงเปิดกันนะ น่าจะเป็นวินน้องบัว
น้องบัว
พ่อมาพักเอ้ย
เอ
ฮะจะเปิดเจมะ
น้องบัว
เอาตีกลับ
อ้าวทำไมข้างหน้าเป็นน้
อันปันเดออะไรโวน
ไม่ทามันแช่มันแต่บ้านนี้ไม่มีใช่ไหม
มามีอะไรโว
น้องบัวโอ้น้องบัว
อันนี้คือหมู่7เราต้องไปทางไหน
เดี๋ยว
ขับรถเหรอ
แล้วก็
ไปโทรเจ้าโอเควะ
ไปทางเดิมแล้วก็นั่น
ตู้ร้านเลิบเตี้ยล้าง
ที่ร้านไฮเลียวมูที่เต้นประมาณในเยี่ยมเนี่ยซอยเลียวก็
เดี๋ยว
แล้วทางเดิม
คือตอนนี้นะ FC
นามีดีกว่าไม่น่ามีหรอกดีกว่า
เห็นเขาบอกว่าบ้านเลขที่เขาอยู่นี่ แต่ว่าตัวของเขาจริงๆอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่ว่าบ้านเลขที่เขาอยู่นี่ใช่ไหม
ระวังระวัง
เออ
น้องบัวน้องพื้นนะวะงง
ตู้น้องบัวตู้วิล
ไม่เลยเรา
เจมเบงตู้
จะรู้ว่ามันบ้านไหนกันแน่เนี่ย
เรามาถึงหมู่7แล้วนะ FC แต่ว่าถามชาวบ้าน หรือว่าเราไปถามผู้ใหญ่บ้านเลยไหม
ไม่ถามคนเก่งๆเรารู้แหละนี่เด็กมันรู้เด็กมันรู้
ให้มาดังวิลพุยดงพยาบาลไอติมอ
ไปถามผู้ใหญ่บ้านเลยดีกว่าหมู่7นี่
เออนี่เว้ยนี่
นะครับเรื่องอะไร
เราสอบ
เจ๊เจ๊เจ๊เนี่ย
เดี๋ยวสอบถามเพื่อนก่อนบ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหน
ดงกำลังกินไปครับรู้ไหมดงไป
ไอตัวอะไรมาดังเฮ้ย
เออไปหาถามดูที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
มีพี่อัพเลิกแล้วนะ
นี่นะ FC เดี๋ยวถามชาวบ้านเขานะว่าบ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหน เราจะได้ไปถามถูกจุดแบบจบเลยนะหมู่7อ๋ออยู่หนองบัวสรุป
เออใช่เพื่อน มีนัดเนี่ยมีนัดเนี่ย
มันมีทางลัดไปหรือเปล่า มัน
เจ๊มีทางลัดป่ะ เออเดี๋ยวป่ะมารู้แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไหนเหรอนี่บอก
ไม่โน่นจับเก่า
อ๋อ
วิลน้องบัว
อยู่บ้านน้องบัว
รู้แล้ว
อ่ะโอเค
กลับทางเดิมเดี๋ยวบอก
อ่ะโอเค อ่ะสรุปอยู่บ้านหนองบัวนะ FC ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่บ้านกุศกอยตามเป็นข่าวเนาะ
อืม
บ้านกุศกอยนี่น่าจะเป็น
ที่อยู่เขาอยู่ตรงนี้
น่าจะเป็นบ้านเลขที่เขา
อืม
เนาะ
อืม
ตามบ้านเลขที่
ไม่เราถ้าเป็นกุศกอยเราน่าคือคุณหูนะ น้องบัวมันเขาแบบเพิ่งตั้งบ้านใหม่ไง
สรุปก็ไม่ใช่บ้านกุศกอย นะเป็นบ้านหนองบัว เดี๋ยวเราไปตามดูบ้านหนองบัวแต่ว่าที่อยู่ของแกอยู่นี่เนาะบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ยังอยู่นี่
อืม
นะฮะเดี๋ยวเราไปตามอีกหนึ่งหมู่บ้านใน FC นะครับ พี่บ่าวรู้อยู่เนาะ
รู้ทางเข้าอยู่
โอเค โอเค พี่บ่าวรู้ทางเข้า เดี๋ยวเราไปถามหาที่โน่นอีกในตี
ให้มูเถอะ กี่จะให้กาบลือ
ก็ฝากคลิปนะไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม โอ้ หลุมเยอะเนาะแถวนี้เนาะ สวัสดีครับผม